วัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ยายอ้อยตัดลำมันขุดมันแล้ววันนี้ให้ยายอ้อยหกเนาะ ยายอ้อยก็เลยหารถไถขึ้นมาคาดค่ะนี่นะ มาคาดเขาเรียกว่ามาคาดหรือมากวาดกวาดลำมันกวาดหญ้ามันหกเนาะค่ะ กวาดเอามันเป็น กวาดไว้ไง กวาดไว้แล้วก็จะมา ถ้ามันแห้งเราก็จะเอาไฟมาจูดมาเผาค่ะแล้วก็ ไถมันเนี่ยไถเตรียมดินไว้ปลูกเนาะค่ะ แต่ว่าหกปียายอ้อยก็บ่บ่ได้เอารถจ้ะ หกปียายอ้อยจะบ่ได้เอารถมาอัน มากวาดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะหกปีให้ยายอ้อยบ่หกนะค่ะหกปียายอ้อยจะ ขุดมันตัดแล้วมันออกแล้วยายอ้อยก็จะไถเลยให้ปลูกมันเลยจะฝนมาก็ปลูกเลย จะบ่ได้เอารถมาอัน มากวาดมาคาดแบบนี้จ้ะเพราะว่าแต่ว่าปีนี้ ให้ยายอ้อยหกเนาะเพราะว่าปีที่ผ่านมาฝนมันดีจ้ะหญ้ามันหก ก็เลยได้เอารถมากวาดนะ นี่ค่ะกวาดไปแบบนี้เลยจ้ะ นี่ค่ะกวาดไปแบบนี้ละค่ะนี่ พออันลำ พอลำมันเสร็จลำมันมันแห้งแล้วก็ ที่จะเอาไฟมาเผาเนาะค่ะเนาะมาเผามาจูดจ้ะ แต่ก็บ่รู้ว่าอย่าอ้อยอย่าอ้อยก็บ่ได้ห้ามเพิ่นเด้อว่าเพิ่นที่เอาอะไรเราเขาได้ค่ากวดนะจ๊ะ เดี๋ยวมันเพิ่นกวดแล้วแล้ว อย่าอ้อยขึ้นหน้าจอให้เบิ่ง ว่าเพิ่นเอาอะไรเราเขาได้ ขุดมันตัดอันนี้เนาะค่ะเนาะปลูกมัน ขุดละมันออกแล้วก็มาห้อมมาจุ่มไว้ซะนี่ละค่ะ แล้วก็มากวาดเนาะค่ะเนาะนี่เอารถมาคาดมากวาด เศษลำมันเศษหญ้ามันหกอะให้มันได้จูด แห้งมาแล้วก็เอาไฟมาจูดจ้ะ <laughs> พอจูดเสร็จเสร็จ จุดเสร็จลำมันเสร็จกิ่งมันนี่แล้วแล้วแล้วก็เอารถมาไถค่ะมันฝนมาแล้วก็มาปลูกต่ออีกค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตเกษตรกร <laughs> เพื่อนมาเบิ่งรถกวาดลำมัน รถเฮ็ดทนทางก็เฮ็ดเด้อค่ะ <laughs> พอดีให้ยายอ้อยติด ติดถนนค่ะติดหนทาง รถเพิ่นกำลัง จ้ะ มาบดดินบดบดดินอัดดินอัดยังอยู่ เบิ่งกันเด้อจ้ะเพื่อน <laughs> หึงรถหึงรถมากวาดลำมันหึงรถบดมาเฮ็ดถนนนะจ๊ะแข่งกันเล่นดับก้นกันเยอะ <laughs> มันก็อีกวาดไว้เป็นกองเป็นกองนะคะ แดดฮอนเนี่ยเด้อค่ะเพื่อนนี่ล่ะจ้ะมันก็อีกวาดไว้แบบนี้นะจ๊ะนี่ พออัน หญ้าแห้งเศษลำมันแห้งอย่าอ้อยก็อีกจะเอาไฟมาจูดนะคะเนาะ จูดแล้วแล้วก็จะเอารถเพิ่นมาไถจ้ะ รถก็อันนี้ล่ะค่ะรถ คันเดียวเจ้าเดียวกันนี่ล่ะเพิ่นเพิ่นจะมาให้ให้ค่ะ นี่ก็รถมากวาด กวาดเศษหญ้าเนาะค่ะเนาะ กวาดเศษหญ้าเศษลำมัน จ้าวันนี้ละจ้าเพื่อนๆ <laughs> วันนี้อยากให้กหาเพื่อนๆมาเบิง มาให้อีกเนาะค่ะเนาะมาเบิงรถกวด เขาเอิ้นกวดรถคาดจ้ะเขาเอิ้นรถคาดลำมัน คาดเศษลำมันเศษหญ้าจ้ะถ้าให้เขาหกเนาะ ให้เขาหกเขาก็เอารถมากวดแบบนี้ละจ้ะ เตรียมไว้ เตรียมพื้นที่ไว้ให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 ้ปลูกมันปีต่อไปอีกค่ะ <laughs> จ้าค่ะนี่แหละจ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะ เห็นนะคะเห็นแบบนี้ละชีวิตเกษตรกร เดี๋ยวก็ปลูกเดี๋ยวก็อันนี้ ปลูกเก็บกู้แล้วแล้วก็มาไถมาอันนี้อีกเนาะค่ะเนาะ นี่จะเห็นแบบนี้ล่ะ โน่นค่ะรถเฮ็ดหนทาง รถมาเฮ็ดถนน นี่ค่ะ ก็อีกหน่อยจ้ะเพื่อนอย่าอ้อยยืนอยู่ห่างอยู่เด้อจ้ะ ยืนอยู่ห่าง <laughs> ยืนอยู่ห่างรถอยู่เด้อค่ะ เออ